มะปราง อลิสา เคานต์ดาวน์ปีนี้ นัดหวานใจกินข้าวกับครอบครัว ดีใจบ้านเสร็จ เพิ่งจะอวดบ้านในฝันที่เจ้าตัวซุ่มทำแบบเงียบๆ มาตั้งแต่ปี 2021 จนตอนนี้ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์รอเข้าอยู่แล้วสำหรับนักแสดงสาวมะปราง อลิสาล่าสุดได้ไปเจอเจ้าตัว เลยต้องไปถามถึงของขวัญสุดพิเศษชิ้นนี้ และใกล้ถึงช่วงสิ้นปีแล้ว แอบถามเจ้าตัวมีแผนอะไรไหม ซึ่งสาวมะปรางเผยว่าเคานต์ดาวน์ปีนี้ไม่เหงา นัดแฟนหนุ่มผ่านคืนข้ามปีพร้อมหน้าครอบครัว เป็นนัดทานข้าวกับครอบครัวฝ่ายชาย และพาฝ่ายชายมาทานข้าวกับครอบครัวตน บอกทั้งสองบ้านยังไม่ได้เจอกัน เพราะค่อนข้างหาคิวลำบาก เผยความรักตอนนี้แฮปปี้ดี ออกสื่อคู่กันบ่อย แต่ไม่รู้ถ้าพามาสัมภาษณ์ด้วยกัน เขาจะเกร็งหรือเปล่า ด้านเรื่องบ้านเจ้าตัวเผยว่าสร้างแบบชิล ดีใจบ้านหลังแรกเพิ่งสร้างเสร็จได้เข้าอยู่ บอกใช้เวลาก่อสร้าง 4 ปีเต็ม ตั้งแต่ช่วงโควิด ตนแจ้งผู้รับเหมาว่าไม่เร่งเลย ใช้เวลานาน แต่จริงๆ เกิดจากตนไม่ค่อยตอบไลน์ผู้รับเหมาเลยเสร็จช้า ปลื้มเป็นบ้านที่ออกมาตามแบบที่ต้องการเลย หลังนี้ตั้งใจให้ครอบครัวอยู่ ไม่เกี่ยวกับแฟนหนุ่ม เขาเชื่อในการตัดสินใจของตน